เป็นอยู่จะเป็นเช่นไรในตอนนี้ในเรื่องราวบรรยากาศตลาดที่เบรกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราถามคุณเพชรเลยนะคะคุณวิจิตรอารยะพิศิษฐ์ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ลิเบเรเตอร์สวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ พี่เพชรค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศตลาดเชิญค่ะเบรกแล้วไปยังไงต่อ
โอเคครับ ภาพรวมก็ยังเหมือนเดิมครับมุมมองของตลาดก็ยังเป็นภาพของการแกว่ง
อืม
sideway to sideway up นะครับก็ยังอยู่ที่ค่อนข้างดีสดใสนะครับตลาดทุนบ้านเราก็
เอาค่ะ
laggard มานานนะครับเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นเพียงว่าในระยะสั้นเนี่ยทั่วโลกทุกตลาดเริ่มจับตามองแล้วว่าคืนนี้เนี่ยจะมีไฮไลท์สำคัญก็คือการประชุมเฟดนะครับซึ่งแน่นอนรอบนี้ลดดอกเบี้ยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะลดในรูปแบบคือจะลดแค่จุดสองห้าไหมหรือว่าจะลดจุดห้า
ค่ะ อืม
key นี้เป็น key หนึ่งที่ น่าจับตามองเพราะว่าด้วยด้วยการออกสองหน้าเนี่ยผมว่ามันมี Impact ต่อฝั่งตัวตลาดด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
คือ คือด้วยด้วยเบื้องต้นที่เราไปดูเนี่ยในเชิงของตัว Consensus เนี่ยตอนนี้เนี่ยเครื่องมือของตัว Fed Watch ทูเนี่ยสะท้อนว่า Trader เนี่ยมองว่าโอกาสการ cut ดอกเบี้ยเนี่ยรอบนี้อาจจะอยู่ที่โซนสักประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ถือว่าแบบ aggressive พอสมควรคือ
อืม
cut ดอกเบี้ยเยอะนะครับเพียงแต่ว่ามุมมองส่วนตัวแล้วก็ถ้าเราไปดูฝั่งของตัว Bloomberg Consensus เนี่ยที่นักเศรษฐศาสตร์ส่งเข้ามาประมาณสักร้อยกว่าท่านเนี่ยเห็นว่าสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าลดแค่จุดสองห้าซึ่งผมอะอยู่ในขาการที่ลดจุดสองห้าเช่นเดียวกันนะครับคือมุมมองคือผมรู้สึกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาภาพระยะสั้นมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะยังไม่จำเป็นจะใช้โมเมนตัม
ค่ะ ค่ะ อืม
แรงๆในการ cut ดอกเบี้ยในรอบนี้เลยเนี่ย ต้องเผื่อใจความผิดหวังนิดนึงถ้ามุมมองของเทรดเดอร์เนี่ยมองว่าต้องลดจุดห้าเนี่ยแต่ตัวเลขจริงออกมา
ค่ะ อืม
แค่จุดสองห้านี่ต้องเผื่อใจความผิดหวังหน่อยหนึ่งซึ่งการกระทบผมว่า อาจจะกระทบในเชิงของตัวค่าเงิน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามองการ cut ดอกเบี้ยเนี่ยแล้วตลาดมองเนี่ยค่อนข้างเยอะมากทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นภาพของการอ่อนเยอะในเนี่ยสมมุตินะครับว่าคืนนี้เนี่ย ช่วงตีหนึ่งเนี่ยเฟดออกมาเป็นภาพของการ cut แค่จุดสองห้าเนี่ย อาจจะได้เห็นสัญญาณของตัวดอลลาร์เนี่ยเป็นภาพของการกลับมาแข็งค่าระยะสั้นดีดกลับขึ้นมาสั้นๆซึ่งถ้าเกิดดอลลาร์แข็งค่าสั้นปุ๊บเนี่ยสัญญาณของตัวค่าบาทอาจจะเป็นภาพของการ reverse สั้นเช่นเดียวกันก็เป็นภาพของการที่อาจจะเห็นบาทเนี่ยกระตุกอ่อนขึ้นมาระยะสั้นนะครับเช้านี้จริงๆบาทอ่อนขึ้นมาเล็กๆด้วยซ้ำไปนะครับในนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คงต้องค่อยๆจับตามองประเด็นนี้ดังนั้นเนี่ยผมว่ากลยุทธ์การลงทุนคือโซนนี้ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ต่ำอ่ะโอเคอาจจะ ดูหน้าหุ้นตัวเองก่อนว่าตัวเองถือหุ้นอะไรนะครับหุ้นเป็นงบดีไหม
อืม
quarter สามดีไหมสัญญาณของตัวครึ่งหลังดีไหมปีหน้าดีไหมถ้าดีผมว่าก็ไม่น่าห่วงอะไรเพราะว่า SET Index จะอยู่ในเทรนด์ของขาขึ้นนะครับขณะที่ถ้าเกิดมีปัญหานิดหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของการชะลอแล้วก็ลดความเสี่ยงลงบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดในอีกขาหนึ่งคนที่แบบรับความเสี่ยงได้สูงแล้วก็จะเล่น bet กับฝั่งของตัวเฟดเนี่ยมุมมองส่วนตัวถ้าออกมาจุดสองห้าอาจจะเด้งเรื่องของตัวดอลลาร์แล้วก็ค่าบาทอาจจะอ่อนในเนี้ยกลุ่มที่โดนเจ็บจากฝั่งของตัวค่าบาทมานานๆเนี่ยที่แข็งค่าเนี่ยเผลอๆนะครับอาจจะเห็นจังหวะของการที่สลับมาเก็งเพิ่มเติมเนี่ยหน้าหุ้นชุดของการเก็ง bet สั้นๆเนี่ยผมว่า อ่ามองในช็อตพวกส่งออกหรือว่าตัวที่รับเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงนะครับก็คือถ้าเนี่ย
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมา ตัวที่โดนหนักๆคืออิเล็กทรอนิกส์อาจจะได้เห็นสัญญาณของตัวการเก็งอิเล็กทรอนิกส์กลับขึ้นมานะครับหน้าหุ้นใหญ่ก็เดลต้าหน้าหุ้น
อืม
mid small ก็คือแคลคอมนะครับส่วนฝั่งของตัวหน้าหุ้นกลุ่มทางด้านของชุด
ค่ะ
ส่งออกเนี่ยอีกขาหนึ่งคือพวกส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมว่าขานี้คือทิ้งลงมาเยอะเหมือนกันอาจจะเป็นภาพของการสลับมา
ค่ะ
ไอ ดี ซี นะครับแล้วก็ฝ่ายขาหนึ่งคือพวกกลุ่ม
อืม
Finance ที่ได้ประโยชน์จากฝั่งของการ cut ดอกเบี้ยในรอบนี้เนี่ยไม่ว่าจะ cut น้อย cut มากแต่ก็ cut นะครับในเนี่ยกลุ่ม Finance จะเป็นภาพของการสลับกลับมาเก็งกำไรเพิ่มเติมก็วางไว้ที่ตัว เอ็ม ที ซี นะครับเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กยังวางต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราทิ้งท้ายตัว Turnaround ปีนี้ไว้เนี่ยครับก็คือฝั่งของตัว
ค่ะ
เอส จี Capital เอส จี ซี นะครับซึ่ง
เอส จี S
ใช่ เอส จี ซี สัปดาห์ที่แล้วคอยโซนประมาณบาทสี่สิบนะครับก็แรลลี่ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะมาหยุดโซนประมาณบาทเจ็ดสิบละ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่า upside ยังมีอยู่นะครับบวกขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ week on week เนี่ยแต่โมเมนตัมยังไปต่อแน่ๆนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวทิศทางตลาดแล้วก็ช็อตของการดูในคืนวันนี้เนาะเรื่องของตัวเฟดครับ
อืม ค่ะค่ะ โอเคอ่ะก็ประเมินทิศทางไปลักษณะนี้นะฮะส่วนความเสี่ยงมันมีอะไรไหมฮะคุณเพชรหลังจากที่ตลาด break sideway up แบบนี้แล้วมามันควรจะ run อะไรยังไงต่อไหมฮะ
คือคือด้วยภาพรวมอ่ะผมว่าปัจจัยในประเทศเนี่ยความเสี่ยงคือตอนนี้ตลาดคาดหวังไปแล้วว่าจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้จะมีนโยบายอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อืมค่ะค่ะ
คำถามคือนโยบายอ่ะเข็นออกมาได้ได้ตามไทม์ไลน์ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนในจังหวะที่ราคาหุ้นอ่ะมันขึ้นมาตอบโจทย์ไปแล้วนะครับในนี้อันนี้คือความเสี่ยงในประเทศอ่ะผมว่าขอให้รัฐบาลทำเข็นออกมาได้จริงแล้วก็เม็ดเงินต่างๆที่ใส่เข้ามาสามารถรองรับเรื่องของคนเก็งกำไรระยะสั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับรอบนี้คือ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
วายุภักษ์อะถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในการแรลลี่ของตลาดขึ้นมา
อืม
เราจะเห็นว่าเม็ดเงินของวายุภักษ์ผมว่าผลตอบตัวกระแสตอบรับอะดีอยู่แล้วแหละนะครับเม็ดเงินใส่เข้ามาแหละเพียงแต่ว่าในจังหวะที่ใส่เข้ามาจริงเดือนตุลาคมเนี่ยสัญญาณของคนที่เล่นขึ้นมาก่อนเนี่ยจะเป็นภาพของการขายใส่วายุภักษ์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนวายุภักษ์เม็ดเงินจะเข้ามาเลี้ยงได้มากน้อยแค่ไหนจุดนี้เป็นต้องดูแล้วก็นโยบายภาครัฐเนี่ยออกมาได้ดีแค่ไหนอันนี้คือปัจจัยในประเทศที่เรื่องของตัวความเสี่ยงนะครับที่ตอบรับปัจจัยบวกที่ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อืม อืม อืมอืมอืม
ขณะที่ต่างประเทศเนี่ยคงต้องไปดูเรื่องของตัวเทรนด์ค่าเงินเป็นคีย์หลักอย่างที่เกริ่นไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
ฝั่งตัวเฟดถ้าเกิด cut ดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดเฟด cut ดอกเบี้ยด้วยความเร่งแล้วตลาดกลับมากลัวเรื่องของตัวการเกิดเศรษฐกิจถดถอยอันนี้ไม่โอเคนะครับอีกขาหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
เราเราปิดความเสี่ยงเรื่องของตัวฝั่งอ่าญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นเนี่ย ฉีกกว่าความชาวบ้านก็คือเขาเป็นดอกเบี้ยขาลงมานานต่ำติดดินมานานณปัจจุบันน่ะดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยค่อยๆเป็นภาพของการกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับอ่าค่อยๆส่วนชาวบ้านชาวบ้านคือ cut ดอกเบี้ยเนาะไม่ไม่คงก็
ค่ะ
cut นะครับแต่ญี่ปุ่นเป็นภาพของการไม่คงก็ขึ้น
ค่ะ
เป็นขาของการค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ถ้าเกิดสัญญาณของตัวญี่ปุ่นสลับมาเป็นการขึ้นดอกเบี้ยอีกขาหนึ่งเนี่ยซึ่งศุกร์วันนี้จะมีการประชุม
ค่ะ
บี โอ เจ ต่อเนื่องจากกลางสัปดาห์ที่เป็นเฟดนะครับ บี โอ เจ คือตลาดยังคง forecast ว่าณรอบเนี้ยยังเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยยังไม่รีบขึ้นถ้าเกิดเซอร์ไพรส์ในการที่เขามาขึ้นดอกเบี้ยเร็วเนี่ยทีนี้จะทำให้ตลาดการเงินเนี่ยผันผวนแล้วก็เงินที่ลงทุนกู้ฝั่งของตัวเยนแล้วออกไปลงทุนข้างนอกก็คือเยน carry trade เนี่ยจะเกิด position ที่กลับไหลกลับก็คือ unwind เยน carry trade เนี่ยทำให้ตลาดการเงินเนี่ย
ตลอด อืม
ผันผวนอันนี้ก็คงต้องจับตาเทรนด์ของตัว คู่ค่าเงินก็คือ ยู เอส ดี ต่อเจ
ค่ะ
พี วาย คู่นี้ไปด้วยครับมันทำให้โมเมนตัมของตลาดหุ้นตลาดการเงินทุกอย่างเนี่ยมันมันเหวี่ยงนะครับอันนี้คือความเสี่ยงที่ต้องติดตามสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวพวกอเมริกาแหละตอนนี้ยังอยู่ใน
ค่ะ
story ของการที่เข้าสู่เลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็คงต้องค่อยๆติดตามว่าช็อตแรกคือทรัมป์ดูเหมือนพลาดท่าไปแล้วนะครับจะมีช็อตที่สองไหมในเดือน
เลือกตั้งค่ะ อืม อ่า
ค่อยๆดูกันนะครับประมาณครับ
ค่ะ มีมีนักลงทุนมีมุมมองกรณีเฟดนะฮะถ้าเกิดแบบเซอร์ไพรส์สุดๆก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยเลยจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาด
อืม ถ้าเกิดอะไรอย่างนี้ต้องต้องบอกว่าอันนี้เซอร์ไพรส์เลยตลาดอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าสัญญาณช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเทรนด์เงินเฟ้ออ่ะมันเป็นภาพของ
เออ
balance ลงมาเรื่อยๆเงินเฟ้อเคยสูงมากตอนนี้เงินเฟ้อมันเคลียร์มาแล้วทีเนี้ยการปรับเรื่องของตัวต้นทุนต่างๆมันก็จะต้องทิ้งตัวลงมาด้วยทีเนี้ยถ้าเกิดไม่ไม่
ค่ะค่ะ อืม
cut เลยนะและตลาดคาดว่าจะ cut จุดสองห้ากับจุดห้าอันเนี้ยตลาดสินทรัพย์เสี่ยงจะ
อืมอืม
panic ครับจะจะเป็นภาพของการปรับฐานลงแน่นอน
อ่าอันตรายตัวใครตัวมันเลย <laughs> แตกตื่นกัน
อ่าเรียกออกมา ขานั้นคือคือฉีกเลยอะฉีกตำราฉีกแบบคอนเซปต์เก่าเลย
ค่ะ ค่ะฉีกตำราเพราะว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือลดนั่นแหละแต่ว่าลดยี่สิบห้า
ใช่
หกสิบแต่ลดห้าสิบต่างนี้ก็แปดสิบอะไรเงี้ยคือมันลดเนี่ยแหละแต่ว่าจะลดศูนย์จุดสองห้าหรือลดศูนย์จุดห้าแต่กรณีไม่ลดก็ตัวใครตัวมันนะฮะ
ใช่ ใช่อันนั้นตัว
ทองขึ้นเลยแล้วเงินนะทองขึ้นมาฮะ
ทอง
ถ้าถ้าลด
ทองก็ ก็ยังเป็นเทรนด์ที่ดีครับเพราะทองระยะสั้นก็ยังเป็นเทรนด์ที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆ
เออ ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
ขานี้ได้ได้ฝั่งตัวดอลลาร์ด้วยเพราะดอลลาร์อย่างที่เราเห็นกันคือยังไงก็ลดอ่ะคนก็จะมองว่าเอ้ยดอลลาร์ก็จะถอยลงมาเรื่อยๆนะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าบอกยังไงก็ลดแต่ลดไม่เท่ากับที่คาดการณ์อาจจะเห็นจังหวะของการที่ ดอลลาร์มันเด้งสั้นทองอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบดอลลาร์แข็งนะครับในเนี่ยภาพรวมที่ดอลลาร์เด้งสั้นอ่ะทองอาจจะมีจังหวะของการแผ่วนิดๆได้บ้างเหมือนกันแต่แต่เทรนด์ใหญ่ของตัวทองอ่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคอยู่ครับประมาณ
อ่ะ มีคำถามต่อเนื่องนิดหนึ่งนะฮะคุณเพชรหุ้นกลุ่มนิคมแล้วเป็นยังไง ดับเบิลยู เอชเอ
อ๋อ
อมตะเออ
ผมผมว่าค่อนข้างดีค่อนข้างชอบเลยล่าสุดจะเห็นว่าทั้งฝั่งตัว ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็อมตะเนี่ยมีจังหวะของการปรับตัวสมมติฐานของตัวการคาดการณ์การขายที่ดินน่ะขึ้นนะครับคือด้วย
อ่า
nature ของกลุ่มเนี่ยถ้าเราดูผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งหลังเทียบครึ่งแรกเนี่ยครึ่งหลังจะดีกว่าครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงปลายปีอย่างเงี้ยจะเห็นจังหวะของการที่เร่งปิด ปิดตัวโปรเจกต์ต่างๆนะครับเร่งปิดดีลกับลูกค้าให้ได้เนี่ยภาวะของการรับรู้เรื่องของการขายที่ดินในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะดีนะครับในเนี้ย
ค่ะ
ภาพรวมตอนนี้เรายืนอยู่เข้าสู่ไตรมาสสามแล้วจะวิ่งเข้าสู่ไตรมาสสี่แล้วในเนี้ย projection ครึ่งหลังทั้งคู่ครับทั้งอมตะแล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นแล้วก็เราเห็นสัญญาณก่อนหน้านั้นคือภาวะของตัวแบบทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะไปเล่นจังหวะของกำแพงภาษีของตัวจีนอะไรต่างๆตอนนี้จะเห็นว่าโอกาสนะครับในการย้ายฐานการผลิตเนี่ยจากฝั่งของจีนเนี่ยเข้าไทยนะครับก็ได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกลุ่มนิคมก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้
อืม ค่ะ อืม
อาถึงเชิงบวกจากประเด็นนี้เข้าเช่นเดียวกันเนี่ยภาวะผมว่าได้ทั้งคู่นะตีคู่นี้ขึ้นไปได้ครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็อมตะครับ
ค่ะอ่าอีกตัวหนึ่งนะฮะขอกรอบ เอ โอ ที อ่ะ เอ โอ ที
ไอ โอทีเพิ่งเบรกเมื่อวานนะ
เป้าหมายของ วายุภักษ์
ถือว่าเป็นหน้าหุ้นใหญ่ที่วันที่ตลาดแบบใช้หลายๆ sector เข้ามามากแล้วเนี่ยเริ่มเห็นจังหวะของการที่ท้ายสุดเนี่ยพี่ใหญ่อย่าง เอ โอ ที ก็เข้ามาช่วยตลาดเมื่อวานง่ายที่สุดของกรอบเทรนด์เทรนด์เทคนิคเนี่ยก็คือ จังหวะของการย่อครึ่งแท่งเมื่อวานครับ ครึ่งแท่งเมื่อวานเนี่ยอยู่ประมาณสักหกสิบสามจุด เจ็ดห้าเอาปัดขึ้นเลื่อนเป็นหกสิบสี่นะครับผมว่ากรอบในการย่อเนี่ยจะประมาณหกสิบสี่หรือใช้เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น
ค่ะ อืม
ค่าเฉลี่ยระยะสั้นของตัว เอ โอ ที เส้นห้าวันอยู่ที่ หกสิบสามจุด เจ็ดห้า นะครับก็แถวๆนี้เลย หกสิบสามจุดเจ็ดห้า หรือว่า หกสิบสามจุดสี่ เนี่ยอันนี้คือแนวการย่อเพื่อตั้งรับนะครับเพราะว่า pattern ชัดเจนคือเป็นภาพที่งัด bottom มาออกข้างแล้วก็งัดแกว่ง sideway to sideway up ค่อยๆแล้วก็เบรกผ่านตัวเส้นค่าเฉลี่ยที่มีนัยยะมากคือสองร้อยวันเรียบร้อยแล้วยืนแน่นแล้วครับ
ค่ะ
เมื่อวานเบรกขึ้นมาวันเนี้ยย่อเป็นภาพของการตั้งรับเพราะว่าเลือกทาง
ค่ะ
นะครับส่วนแนวต้านก็ เอ่อสัญญาณระยะสั้นเนี่ยที่เราไปดูเนี่ยต้านรอบของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดจุดห้า ครับเคยทำไว้ในช่วงสักประมาณ ช่วงเดือนมีนาเมษาแถวๆนั้นแล้วถ้าเกิดเราดูปัจจัยพื้นฐานของ ธุรกิจในฝั่งตัวท่องเที่ยวเราก็จะเห็นแหละว่า seasonal คือ quarter สองเป็น low season quarter สาม
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจะกลับมามากขึ้นแล้วก็เร่งขึ้นด้วย quarter สี่แล้วก็ถ้าเกิดแถมท้ายเรื่องของตัว
อืม
seasonal นิดหน่อยเนี่ยช่วงของเดือนตุลาคมครับเดือนตุลาคมอ่ะจะมีตัวของ Golden Week ของจีนเนี่ยเราจับตานะครับในฝั่งตัวตุลาเนี่ยจีนจะเข้ามามากขึ้นในช็อตตรงโซนนี้ก็กลายว่าหน้าหุ้นเกี่ยวกับทางด้านของตัวท่องเที่ยวอ่ะก็เริ่ม break up ขึ้นมาอย่างเมื่อวานใช้ เอ โอ ที เป็นพี่ใหญ่ใช้ตัวของกลุ่มเนี่ยเป็นฝั่งของตัวเอราวัณขึ้นมาเป็นต้นเนาะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ว่าได้อยู่ครับท่องเที่ยวเริ่มเข้าสู่ช่วง season แล้วครับ
แล้วหุ้นโรงพยาบาลบำรุงเอ้ยเกษมราษฎร์ค่ะต้านเท่าไหร่คะถือได้ไหมฮะอ่าดูจะสอบถาม
โอเค ถ้าเกิดเกษมราษฎร์เนี่ย pattern เป็นภาพของการออกข้างอยู่นะครับ แต่เลี้ยงตัวบนเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเช่นเดียวกันก็คือเส้นห้าวันสิบวันนะครับ ก็แถวๆตรงนี้มีลุ้นนะครับในการขึ้นไปปะทะต้านสำคัญของเขาที่เส้นสองร้อยที่ประมาณสักเอ่อ สิบแปดจุดหก ครับ อันนี้คือต้านสำหรับเล่นรอบในรอบนี้สำหรับตัว บี ซี เอช นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยผมว่าสั้นๆไม่ควรจะหลุดเส้นสิบวันก็คือแถวๆประมาณสักสิบเจ็ดบาทนะครับ ในกรอบก็คือ สิบเจ็ด จนถึง สิบแปดจุดหก นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว บีซี
อ่ะ
เอช ครับ
แล้ว Virtual Bank ทั้ง เค ที บี อ่าแล้วก็ บี บี แอล นะฮะที่ที่ เอส ซี บี เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ
story นี้มีสนับสนุนกลุ่มนี้ยังไงไหมฮะ
จริง อ่าฮะจริงๆนะผมส่วนตัวนะผมคิดว่า Virtual Bank อ่ะเป็น story แต่ถ้าเกิดจะใส่เข้ามาในเชิงของตัว earnings เนี่ย อาจจะเจ็บสั้น ถ้าเราไปดูอดีตนะครับ คือสัญญาณของตัว Virtual Bank คนทำในในตลาดต่างประเทศนะครับ ไม่ค่อยกำไร
อ๋อไม่ว่า
ใช้ระยะเวลาพอสมควร คือมันจะเป็นภาพของการเจ็บสั้นก่อน แต่โอเค คนจะเล่น story ว่าโอเคคุณขยายธุรกิจจากที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมอะนะครับธนาคารปกติเนี่ยเริ่มไปแล้วไม่ต้องมีสาขาแล้วขยายอย่างนั้น
อืม อืม
มันก็แต่มันต้องลงเรื่องของเทคโนโลยีนะ ไม่ต้องลงเรื่องสาขาก็จริงอะแต่ช็อตแรกมันต้องลงเรื่องเทคโนโลยีเข้าไปเนี่ยภาพรวมต้องบอกว่า ผมว่าทีมเนี่ยได้ story
ไม่ได้เอฟที
แต่ไม่ได้ earning ไม่ได้กำไรใส่เข้ามาได้ story นะครับในนี้ภาพรวมก็แต่ก็ดีอ่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้าคนเป็นเป็นแบงก์จริงแล้วไม่ไม่เดินหน้าตามเทรนด์ของตัวเทคโนโลยีไปเนี่ย key นี้ก็จะเป็น key หนึ่งที่ อาจจะถอยหลังไปเรื่อยโดน disrupt ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้
เพชรที่เคยแนะนำเรื่องหุ้น พี อาร์ ที อาร์ ด้วยฮะอ่ะ เป็นยังไงบ้างฮะ
อ่ะ พีอาร์ ที อาร์ ใช่ไหมครับ พี อาร์ ที อาร์ ก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าสัญญาณของตัว ไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยกำไร จะเป็นภาพของการทำ new high รายไตรมาสแล้วก็รายปีต่อเนื่องแล้วก็ตามธุรกิจ ฤดูกาลของเขาช่วงฤดูกาลของเขาเนี่ยครึ่งหลังดีกว่าครึ่งแรกแล้วก็
อืม
จุดที่เป็นไตรมาสที่ peak เนี่ยคือไตรมาสสี่เพราะอะไรเพราะว่าทุกๆปีของตัวไตรมาสสี่เนี่ย พี อาร์ ที อาร์ จะเป็นภาพของการรับรู้ในข่าวของตัวโบนัสพนักงานเข้ามานะครับก็จะเป็น เวลาเวลาเวลาลูกค้าของตัว พี อาร์ ที อาร์ เนี่ย จ่ายเงินพนักงานเนี่ยจ่ายเข้า พี อาร์ พี อาร์ ที อาร์ และพี
ค่ะ
อาร์ ที อาร์ เนี่ยเอาเงินก้อนเนี่ยไปจ่ายให้ให้พนักงาน อีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ย
ค่ะ
พนักงานได้โบนัส พี อาร์ ที อาร์ ก็เหมือน on top บนโบนัสเข้าไปอีกขาหนึ่ง
อืม
กิน margin ในขาของตัวเงินเดือนพนักงานแล้วก็เงินเดือนโบนัสในเนี้ย
ค่ะ
quarter สี่ก็จะเป็นจุด peak และเป็นจุดสูงสุดใหม่นะครับไตรมาสสามก็จะเป็นจุดสูงสุดใหม่ของบริษัทเหมือนเดิมนะครับในเนี้ย
ค่ะ
pattern ของตัวผลประกอบการน่ะไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับส่วน
อืม
ฝั่งของตัวเทคนิคเนี่ยล่าสุด เขาขยับขึ้นไปมีวันหนึ่งขึ้นไปตีแถวๆประมาณห้าบาทซึ่งแถวๆห้าบาทเนี่ยถือว่าเป็นเส้นที่มีระยะก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับตอนนี้สองร้อยวันอยู่ที่ประมาณสักถ้าเอาเป๊ะๆคือ สี่จุดเก้าสี่ นะครับแต่ถ้าปัดขึ้นเอาตัวเลขกลมๆอ่ะก็คือห้าบาทแสดงว่าในด่านที่สำคัญของตัวเทรนด์เทคนิคของเขาอ่ะมันอยู่ที่โซนห้าบาทก็คงต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานในการที่จะตีกลับขึ้นไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานไม่ได้มีอะไรแย่แล้วก็เรื่องของตัวปันผลก็สูงนะครับ valuation ก็ยังอยู่ในโซนที่ไม่แพงเนี่ยแต่มันเป็นหน้าหุ้นที่อาจจะไม่ใช่แบบหน้าหุ้นตลาดที่เก็งกำไรกันมากมายเป็นหน้าหุ้นในการถือลงทุนเชื่อว่าสัญญาณกำไรอ่ะจะค่อยๆเบรกเรื่องของตัวราคาขึ้นเรื่อยๆก็สะสมได้ครับตอนนี้กรอบของการสะสมอยู่โซนสักประมาณถ้าต่อรองราคานิดหน่อยเส้นค่าเฉลี่ยสักประมาณเส้นยี่สิบห้าวันเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่บาทหกสิบในนี้กรอบตอนนี้ที่เขาเล่นน่ะผมว่าจะอยู่โซนสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่จุดหก ถึงห้าบาทนะครับ
ค่ะ มีมีคำถามต่อเนื่องกับหุ้นที่เคยคุยก็คือโคโค่จะซื้อเพิ่มได้ไหมอ่ะมีคำถามต่อเนื่องนะ
โอเค โคโค่คือ อ่าเทรนด์กำไรเนี่ย quarter สาม ยังจะเป็น quarter ที่ทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องแม้ว่าความเสี่ยงระยะสั้นที่ใส่เข้ามาเนี่ย จะมีเรื่องประเด็นค่าเงินเนาะแต่ด้วยภาพรวมเช็คแล้วไม่ได้มีปัญหามากอีกขาหนึ่งคือคนจึงวนเรื่องของตัวต้นทุนคือเรื่องของราคามะพร้าวเนี่ยตอนนี้ถือว่าราคามะพร้าวกระตุกขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วแต่ภาพรวมของการ
ค่ะ อืม
control ราคามะพร้าวของเขาเนี่ยทำได้ดีครับมีการเก็บสต็อกไว้อยู่แล้วเนี่ยภาวะของความเสี่ยงประเด็นเนี้ยไม่ได้เยอะนะครับในเนี้ยอ่ามันจะสามารถ
ค่ะ
offset ได้เรื่องของตัว revenue คือรายได้เนี่ยการส่งออกของเขาเนี่ยไปจีนยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็เพิ่มกำลังผลิตเข้าไปอีกในเนี้ยหลงจ้งแล้วนะคือรวมทุกอย่างนะคือไม่ว่าจะเป็น cost ต้นทุนรายได้ต่างๆเนี่ย bottom line ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ได้อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ฉีกกลุ่มของตัว ธุรกิจทางด้านของเครื่องดื่มเครื่องดื่มเนี่ยจะ peak ไปแล้วในช่วง quarter สองแทบทุกตัว มีแค่โค
ค่ะ
จะวิ่งขึ้นได้ต่อในช่วงของ quarter สามเนี่ยแต่พื้นฐานไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับตอนนี้แค่
อืม ค่ะ
มันโซนอยู่โซนบนนิดหน่อยตลาดอะเล่นงัดหุ้น Big Cap โซล่าขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวพอช่วงสักประมาณผมว่าตุลานักวิเคราะห์จะเริ่มออกประมาณอ่าประมาณการเรื่องของตัวงบ quarter สามเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีจังหวะของการกระตุกแรลลี่ได้อีกรอบหนึ่งทีนี้กลับมาดู valuation นะครับ มองไปอันนี้ปลายปีแล้วสมมติว่ามองไปปีหน้านะ ปีหน้าเอาแบบกาวๆนิดหน่อยคือ forecast ของตัวกำไรของเราเนี่ยระวางไว้ที่ อี พี เอส เนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ผมปัดลงเลยเหลือแค่หนึ่งก็คือหนึ่งบาทต่อหุ้นตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ประมาณสิบสองบาทคำถามคือ
อืม
valuation เนี่ยณวันซื้อขายเท่าไหร่ก็คือสิบสองหารหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ซื้อขาย forward พี อี ปีหน้าที่สิบสองเท่าครับต้องบอกว่าหน้าหุ้น earning growth level ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ พี อี เล่นกัน forward สิบสองเท่าผมว่าไม่แพงในเนี้ยตอบโจทย์คือ
ค่ะ
อ่าระยะสั้นอยู่ในโซนของการสะสมอย่างเนี้ยคือไม่ลงอาจจะยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าสะสมกำลังอยู่ในเนี้ยภาพรวมผมว่าได้
ค่ะ
ซื้อเพิ่มโซนนี้แถวๆนี้ พีอี
ค่ะ
สองเท่าก็ต้องตอบโจทย์ว่าแพงไหมครับถ้าเกิดนักลงทุนคิดว่าไม่แพงอ่ะก็สะสมได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะ
โอเคได้ค่ะอ่ะคำถามหุ้นที่คุณเพชรแล้ว เจ เอ็ม ที อีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่คุณเพชรเคยแนะนำมาช่วงช่วงใหญ่
โอเค ได้ครับ ใช่ใช่ เจ เอ็ม ที เราวางแนะนำมาแนะนำมาสัก ช่วงสิบเอ็ดบาทนะครับตอนนี้
ค่ะค่ะ
สิบเก้าบาทนะครับก็
อืม
แล้วนะครับเกือบเกือบจะหนึ่งเด้งแล้วในระยะเวลาแค่ เท่าไหร่ เดือนเดียว
เดือนหนึ่งอ่าใช่ใช่
น่าจะ คำถามคือไปต่อไหมส่วนตัวผมคิดว่า
ค่ะต้องอย่างนั้นแหละ
ส่วนตัวผมคิดว่าไปต่อครับคือคล้ายๆกัน
ค่ะ
หน้าหุ้น เจ เอ็ม ที อ่ะงบ quarter สองเป็นงบที่ต่ำที่สุดในปีนี้แล้วและงบ quarter สามจะมา
ค่ะ
quarter สี่จะเป็น peak season ทั้งปี ปีนี้อาจจะ drop จากปีที่แล้วแต่ปีหน้าจะเป็นภาพของการกลับมา
อืม
growth เพราะอะไรเพราะว่าสัญญาณช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามีจังหวะของการที่เหมือนเพิ่มรายจ่ายเข้าไปในการ ฟ้องร้องหนี้ลูกหนี้นิดหน่อยนะครับดังนี้การฟ้องร้องทุกครั้งอ่ะเวลาถ้าเกิดมีหมายเข้ามาที่บ้านเนี่ยคนจะเริ่มกลัวแล้วเริ่มกระตุกแล้วแล้วก็จะกลับมาประนอมหนี้กลับมาจ่ายหนี้กันอีกรอบหนึ่งเนี่ยภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นภาพแบบนี้ในช่วงปลายปลาย quarter สองแล้วจะเห็นว่า cash collection เนี่ยมันเริ่มมีจังหวะของการกระตุกขึ้นในช่วงปลาย quarter สองเนี่ย quarter สาม quarter สี่เราจะเห็นการเก็บหนี้ cash collection ที่ดีขึ้นนะครับในเนี่ยภาพรวมแบบเป็นแบบเนี้ยโมเมนตัมของครึ่งหลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่ออยู่แล้วนะครับในเนี้ยภาพรวมของตัว valuation ต่างๆก็จะค่อยปลดล็อกมากขึ้นนะครับ ไม่ค่อยห่วงอ่ะผมว่าผ่านจุด
ค่ะ
bottom แล้วสำหรับ เจ เอ็ม ที นะครับก็ค่อยๆ rally ขึ้นกรอบตอนนี้ก็คือเส้นสองร้อยวันเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่า กวนใจนิดหน่อยอยู่ตรงยี่สิบเอ็ดบาทนะครับตอนนี้คือถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาสามารถผ่านยี่สิบเอ็ดอ่ะผมว่ามันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะที่รอความมั่นใจมากๆอ่ะ
อืม
ในการกลับมาเป็นขาขึ้นจริงๆอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อาจจะ สะสมกำลังเพื่อขึ้นไป test ยี่สิบเอ็ดแล้วรอวันในการที่จะ เปิดผ่านยี่สิบเอ็ดไปมันก็
ค่ะ อืม
จะมีอีกไม้หนึ่งเข้ามากลุ่มกลุ่มคนเล่นเทคนิคอ่ะจะกลับมามากขึ้นเป็นต้นเนาะประมาณนี้ผมว่าสะสมได้ครับ
ยี่สิบเอ็ด อ่ากิโล
ไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับ
ได้เลยอ่ะครบถ้วนในเรื่องราวของข้อมูลนะฮะสัปดาห์นี้ก็ตามหุ้นโอ้แต่ละลืมเลยหุ้นอะไรนะ คุณเพชร
สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้จริงๆผมว่า
หุ้น ค่าเงิน
ถ้าเกิดไปดูค่าเงินค่าเงินอาจจะมีจังหวะ
เออ
ก็ถ้าดูค่าเงินคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ ส่งออกอ่า
ผมว่า คอมแล้วกันนะครับแล้วก็
อืมอืมการของ
กลุ่มเกษตรกลุ่มเกษตรขาหนึ่ง เอส ที เอ เอส ที เอ เป็นตัวหนึ่งที่
ค่ะค่ะ
เป็นเป็น monthly ของเราด้วยเดือนนี้นะครับก็ยังแรลลี่ขึ้นมาได้ ราคาวันนี้คือสัญญาณของตัวยางนิดเดียวครับราคายางที่ตลาดไซคอมอ่ะดึงขึ้นมาประมาณอ่าอยู่ที่เลเวลประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเซนต่อกิโลแล้วตีไฮในรอบประมาณสามปีเศษ
ค่ะค่ะ
นะครับเทรนด์เทรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้ Telcom เอส ที เอ แล้วก็
โอเค
กลุ่มที่เป็นดอกเบี้ยขาลงอะนะครับ ก็คือกลุ่มของตัว
ค่ะ
Finance น่าจับตา เช่น เอ็ม ที ซี แล้วก็ เอส จี Capital นะครับ
อ๋อ
เจ เอ็ม ที ก็ได้นะครับ ประมาณนี้
เอส จี ซี หรือ เอส ซี จี พี่จำไม่ได้ เอส
เอสจี
ซี
ซี เอส จี Capital ครับ เอส
เอส
จี
จีซี
แล้วก็ C ใช่
โอเคอ่ะ
บริษัทลูกตัวซิงเกิลลูกซิงเกิล
ก็ อ่าใช่ใช่ตามตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วพี่จำได้อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเพชรขอบคุณค่ะวันนี้ยาวนิดหนึ่งกับคุณเพชรนั่นเองนะคะจุนอ่ะก็สรุปภาพใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะคะตลาดหุ้นไทยยังเป็น
ได้ครับ สวัสดีครับ
sideway up อยู่นะคะแล้วก็ติดตามเรื่องราวของทางด้านดอกเบี้ยสหรัฐนั่นเองนะคะว่าจะสร้างความ เชื่อมั่นแบบไหนอย่างไรรู้สึก